สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ สาม ธันวาคมนะคะ เมื่อวานตลาดนะคะ ช่วงบ่ายก็ไหลลงนะคะ โดยที่แบบว่าลงมาถึงแนวรับที่เราให้ไว้สำหรับรายสัปดาห์คือ หนึ่งสามสี่ศูนย์ จุดเลยในรวดเดียวนะคะ ก็ระยะสั้นเราก็แนะนำว่ารอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ เพราะว่า ยิ่งดูแล้วก็ยิ่งมีความเสี่ยงที่จะลงต่อนะคะ ถ้าดูในกราฟ หกสิบ นาทีจะเห็นว่าเครื่องมือเนี่ยพร้อมใจกันส่งสัญญาณขายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประเมินแนวรับถัดไปนะคะ อยู่ในช่วง หนึ่งสามสามศูนย์ ถึง หนึ่งสามสองห้า นะคะ แล้วก็ถ้า rebound เนี่ย ปรับแนวต้านลงมาเป็นแค่ หนึ่งสามสี่ห้า ถึง หนึ่งสามห้าศูนย์ จุด Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว AP ตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็วิ่งสวนตลาดขึ้นมานะคะ ขณะที่เครื่องมือ Modify Stochastic ซึ่ง อยู่ในเขต Oversold มาพักใหญ่เนี่ยนะคะ กลับมาส่งสัญญาณซื้อได้ ก็น่าจะได้เวลา rebound ทดสอบ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะคะ แนวต้านก็ประมาณ ห้าจุดแปดห้า ถึง ห้าจุดเก้าห้า รับที่ ห้าจุดห้าห้า แล้วก็ cut loss ที่ ห้าจุดสี่ห้า ค่ะ ถัดมาเป็น BMCL นะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นกราฟ หกสิบ นาทีจะเห็นได้ชัดกว่านะคะ เพราะว่าจะเห็นภาพของการสร้างฐานอยู่บน อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ค่อนข้างนานพอควรนะคะ เป็นเส้น เจ็ดสิบห้า ของกราฟ หกสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ช่วงท้ายเนี่ย Modify Stochastic เอ่อ Stochastic ซึ่ง Oversold อยู่เนี่ยกลับมาส่งสัญญาณซื้อได้นะคะ มีลุ้น rebound กลับไปที่ สองจุดศูนย์หก ถึง สองจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ รับ หนึ่งจุดเก้าเก้า แล้วก็ cut loss ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็น MAJOR นะคะ MAJOR นี่จะเห็นว่า sideway แคบๆมานานนะคะ ถือว่า เป็นการสร้างฐานที่มั่นคงดีนะคะ ดูแล้วก็ไม่หวั่นไหวไปกับราคาตลาดเท่าไหร่นักนะคะ ตรงกันข้ามเนี่ยนะคะ เครื่องมือกลับมาส่งสัญญาณซื้อได้ทั้งเครื่องมือระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางเลย ก็คาดว่าน่าจะได้เวลาออกตัวหลัง sideway มานานนะคะ รับนะคะ สามสิบเอ็ด บาท ต้านก็เบื้องต้นก็เอาแค่ประมาณสัก สามสิบสองจุดสองห้า ถึง สามสิบสองจุดเจ็ดห้า ก่อนนะคะ แล้วก็ cut loss ที่ สามสิบบาทห้าสิบ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ